คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนออกจากประเทศไทยนะครับไปที่ประเทศลาวที่เมืองเฟืองไปล่องแพชิวๆชมธรรมชาติกันนะครับบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าส่วนตัวนะครับผมเองเนี่ยก็ไปเที่ยวที่ประเทศลาวมานะครับแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยโดยปกตินะครับช่องเราเนี่ยจะเป็นช่องที่เน้นคอนเทนต์เล่นเกมมากกว่านะครับแต่ว่ามีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากทำมากๆอยากทำมานานหลายปีแล้วก็คือคลิปเกี่ยวกับไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือผมอยากทำมานานมากแล้วครับแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะครับสลับสลับกับคลิปเล่นเกมไปนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ตื่นเช้ามานะครับก็จะเจอกับบรรยากาศที่รอบๆเราเนี่ยจะมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยมันไม่เห็นนะอันนี้นะครับก็จะเป็นวิวที่ผมถ่ายออกมาจากนอกหน้าต่างจากแพริมน้ำนะครับอากาศเนี่ยก็ดีมากเลยนะครับไม่มีมลพิษเลยแม้แต่นิดเดียวข้างๆเนี่ยก็จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่าเขากำลังต่อเติมแพสร้างห้องเพิ่มเนาะนี่นะครับผมก็ออกมาสังเคราะห์แสงเฮ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าออกมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับใครชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเนี่ยที่นี่เนี่ยโอเคเลยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยจะทำให้ท้องฟ้าเนี่ยกลายเป็นสีทองเลยนะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าหน้าแพที่ผมนอนเนาะก็จะมีพี่คนไทยด้วยกันนะครับที่มาปิกนิกอยู่ฝั่งนู้นด้วยเออช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีคนไทยที่มาเขาดาวอยู่เยอะเลยนะบางคนเนี่ยก็ขี่รถมาจากกรุงเทพเลยนะครับโหยอมใจจริงๆจริงๆช่วงเช้าแบบเช้าเช้าตู่เลยเนี่ยก็จะมีพระกับเณรนะครับนั่งเรือมาบิณฑบาตด้วยนะแต่ว่าผมถ่ายไม่ทันจริงๆก็ไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ทันหรอกตื่นไม่ทันมากกว่าสำหรับใครนะครับที่ตื่นทันก็อย่าลืมตื่นขึ้นมาใส่บาตรด้วยนะครับนอกจากใส่บาตรเนี่ยก็จะได้ดู เณรหาวตอนเช้า นี่นะครับตอนเช้าเนี่ยก็จะมีเรือที่เขาขายอาหารตามสั่งเนี่ยมาขายด้วยเนาะถ้าเกิดว่าอยากจะกินเนี่ยก็แค่เรียกเขานะครับเดี๋ยวเขาก็จะแว้นเรือมาหาเราแล้วก็ดิฟเข้าฝั่งมาหาเราด้วยผมก็สั่งผัดกระเพราไข่ดาวนะครับนี่ดูเป็นไงน่ากินไหมผัดกระเพราไข่ดาวนะครับบวกบรรยากาศตอนเช้าโอ้โห ร้อนหยอกฟินมากฟินมากเช้าๆแบบนี้นะครับพระอาทิตย์ก็กำลังสดใสเลยนะใครที่นั่งตรงนี้เนี่ยก็จะแสบตานิดนึงนะแต่มันจะมีร่มอยู่นะก็เอาร่มมาบังได้ ระหว่างที่เรากำลังนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยก็จะมีแพแล่นผ่านด้วยนะครับแพพวกนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะนั่งเนี่ยเราต้องเช่าเนาะซึ่งแพแต่ละอันเนี่ยก็ราคาไม่เท่ากันนะครับก็ต้องลองไปติดต่อดูเอานะครับแต่ผมก็อยากจะแนะนำอย่างนึงนะครับเวลาที่แพหรือว่าเรือวิ่งผ่านเนี่ยแนะนำว่า ให้หาที่เกาะไว้เพราะว่าเวลาที่แพหรือเรือวิ่งผ่านเนี่ยน้ำเนี่ยคลื่นมันจะแรงมากนะครับถ้าเกิดว่าเราไปยืนแถวขอบแพนะครับมันอันตรายนะเราตกน้ำได้เลยนะครับใครที่คิดจะไปยืนอยู่ริมขอบแพเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับก็อย่าลืมเลยนะสำคัญมากอันนี้ขออนุญาตเตือนไว้ก่อนนะครับยิ่งเป็นเรือที่วิ่งเร็วนะครับยิ่งน่ากลัวเลย นี่เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับว่าริมน้ำเนี่ยจะมีปลาเล็กๆน้อยๆเนี่ยอยู่เยอะมากเลยนะ แต่ว่าในกล้องมันเห็นปะวะ <laughs> เนี่ยปลาก็ว่ายน้ำกันแบบอย่างมีความสุขเลย น้ำก็สีใสดีเนาะ เออ ตรงนั้นก็ไปแล้วเหมือนจะ <laughs> ตกน้ำ เอาละครับ ได้เวลาลงแพแล้วนะครับผม โอ้โห บอกเลย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว การที่นั่งแพชิวๆรับลมดูวิวป่าไม้สองข้างทาง ไม่รู้จะบรรยายยังไง บรรยายไม่เป็น <laughs> โอ้ย แต่ว่าอากาศดีมากๆนะครับ อากาศดีจริงๆ ลมก็เย็นสบายดี ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมีที่พักที่เป็นเรือนแพเนี่ยเยอะเลยนะครับ บางที่ก็กำลังสร้างอยู่เลยนะ ทางขวานี่ก็ที่พักเหมือนกัน เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ เฮ้ย อ๋อ ที่พักฝั่งนู้นนะครับ มีเรือนะ เป็นเรือเอาไว้แบบให้คนที่มาพักเนี่ย ขี่ไปเล่นวะ เออ นั่นจะใช่ เนี่ยใครนะครับที่ชอบบรรยากาศชิลๆ ชอบเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ บอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ย คุณต้องมาสักครั้งนะ มันยังคนไม่เยอะด้วยแหละ เออ มันก็จะไม่วุ่นวายนะ โอ้โห เป็นไง น้ำเนี่ยใสมากนะ ดูเห็นก้อนหินเลยนะครับ มันไม่ได้ลึกอย่างที่คิดนะทุกคน คือมันจะมีที่บางที่เนี่ยก็ลึกนะ บางที่เนี่ยก็ตื้นมากนะครับ ตื้นจนแบบว่ายืนแบบเท่าหัวเข่าอย่างเงี้ย เออ แล้วน้ำมันก็ใสด้วย บางที่ก็ลึกจนแบบมองไม่เห็นข้างล่างอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นน้ำนะครับ ก็แนะนำว่าเล่นที่ตื้นๆดีกว่านะ ดูให้ดีนะ ที่พักตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่นั่งชิลด้วยนะ ตรงเต็นท์ขาวๆนะครับ ใครไม่ชอบนอนแพนะ กลัวจะเมาอะไรก็ตามเนี่ย ข้างบนเขาก็มีที่พักเหมือนกันนะครับ ใครที่ไม่ชอบนอนก็ลองไปนอนข้างบนได้ เออ เฮ้ย ใครโดดน้ำนะ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้น้ำมันตื้นนะ มันเล่นได้อยู่แล้วแหละ เออ นี่เห็นไหมครับ เขาก็พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำเนี่ย ตรงนี้พักผ่อนนะครับ วันหยุดปีใหม่ นานๆทีจะได้มานะ ก็ไม่ได้มาทุกวันนะ ก็ใช้เวลาให้มันคุ้มค่านะครับ นี่นะครับ ที่พักตรงนี้ก็กำลังสร้างเลยนะ ข้างหลังนี้ก็เป็นภูเขาด้วย โอ้โห วิวดีมากนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะทำเป็นแนว minimal modern นะ ก็ โอ้โห น่าพักเลยนะ แต่ว่าเขาก็กำลังทำอยู่ ตรงนี้น้ำตื้นด้วยนะครับ ตื้นจนแบบว่า ตรงนี้ตื้นมากอะ ปลาก็ไม่มีด้วยนะครับ เห็นโขดหิน เห็นก้อนหินในใต้น้ำ น้ำก็ใสแบบ โอ้โห น่าเล่นมาก คืออยากเล่นจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยกล้าเล่น <laughs> ไม่อยากเปียก ขออภัยกล้องสั่นนะครับ แต่ว่าจะให้ดูภูเขาลูกข้างหลังนี่ โอ้โห ลูกใหญ่นะครับ นี่คือ signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะ ภูเขาลูกเนี้ย ลูกใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใครมาที่นี่นะครับ ก็ต้องเห็นภูเขาลูกนี้แน่นอน ไม่เห็นได้ไง <laughs> ไม่เห็นก็แปลกละ เออ นี่มีคนพายเรือด้วย โอ้โห สวัสดีครับ เท่เลย <laughs> พายเรือแบบชิวๆเนาะบรรยากาศก็มันได้นะครับ สังเกตดูนะครับสองข้างทางนี่ที่พักกำลังผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะ แสดงว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเพิ่งบูมไม่นานนะเขาน่าจะเพิ่งปรับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบจริงจังเลย นี่ตรงนี้ก็กำลังทำเป็นร้านอาหารที่นั่งกินแบบเอาเท้าแช่น้ำชิลๆอย่างเงี้ย เออไอเดียดีมากนะครับกำลังทำอยู่เลย ถ้าร้านนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นร้านที่คนน่าจะฮิตกันเลยนะ นั่งชิลดี ตรงนี้ก็แพเขาจะพาเราวนกลับแล้วนะครับ เป็นจุดวนเนาะ ลักษณะแม่น้ำนะครับก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลยาวมาจากด้านบนอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะยาวขนาดนี้เนี่ย ตอนที่ล่องแพเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้นะครับ แต่พอมาเปิดดูใน Google Map นะ ปรากฏว่ามันยาวมากนะครับ ยาวกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอีกแม่น้ำอีกที่หนึ่งเลยนะที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สวยงามมากๆอ่ะให้ดูภูเขากันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภูเขาคนละลูกกับตอนแรกนะ มันจะมีภูเขาลูกใหญ่ๆเนี่ยประมาณ สองสาม ลูกนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อ่า มีคนนั่งเรือผ่านด้วย <laughs> ผมชอบวิวจริงๆนะ วิวมันแบบใจฟูอะ แบบเติมพลังใจได้จริงๆนะครับ เออ ทำให้เห็นแบบโลกเรามันมหัศจรรย์เนาะ เออ ดูภูเขาดิ ลูกเบ้อเริ่มเลย ไม่รู้ว่าเป็นภูเขาไฟหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ใช่นะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ระหว่างที่กลับนะครับ ก็จะผ่านที่พักผมอีกแล้วนะครับ ใครที่ไม่ชอบนอนเรือนแพก็จะมีบ้านไม้นะครับ อยู่ข้างบนครับ พักได้ วิวด้านหลังก็เป็นภูเขาลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ อันนั้นมันควันก้อนเมฆหรือว่าควันจากปล่องไฟวะ น่าจะไม่ใช่ปล่องไฟหรอก น่าจะเป็นแค่เมฆ <laughs> ภูเขาลูกนี้ชื่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ มาเที่ยวแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับ รู้แค่ว่ามันสวยขออนุญาตพูดในส่วนของการเดินทางนะครับ ไม่ว่าคุณจะขี่รถข้ามมาจากไทย หรือว่าเช่ารถจากลาวขี่มานะครับ อยากจะบอกว่าทางเนี่ยมันมาไม่ได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่ไหนจะเป็นทางตรงซะมากกว่านะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ จี พี เอส มาได้เลยนะ ระยะเวลาเดินทางเนี่ยก็ประมาณกรุงเทพไปพัทยา แต่ก็ใช่ว่าทางมันจะง่ายตลอดนะครับ ช่วงที่เป็นทางขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ทางมันจะน่ากลัวมาก คือใครที่จะขี่รถมาเองเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้ระมัดระวังมากๆนะครับ เพราะว่าทางมันจะแคบมาก ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะ รถสิบลงสิบล้อเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันจะมีเหมืองในระหว่างทางไปด้วย เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีใจเย็นๆระหว่างทางไปนะครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ มันก็คล้ายๆกับฝั่งไทยเรานั่นเอง มันจะมีจุดที่เอาไว้ซื้อของฝากด้วยนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายไว้สำหรับใครที่อยากซื้อกลับบ้านนะครับ ซื้อไปฝากก็แวะได้นะ อุดหนุนคนในท้องที่ สำหรับใครที่จะไปนอนแพนะครับ ไม่แนะนำว่าให้ลืมของไว้ข้างนอกนะ เพราะว่าถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย มันจะเปียกครับทุกอย่าง เพราะอากาศมันจะชื้นมากครับตรงนั้น แถมยังเสี่ยงต่อการโดนขโมยด้วยนะครับโอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปล่องแพชิวๆที่เมืองเฟืองประเทศลาวนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะไม่ได้คลิปยาวมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายครับ คือระหว่างที่นั่งรถกลับบ้านนะครับผมก็รู้สึกว่าเหงาแล้วในระหว่างทางเนี่ยก็ได้แวะร้านทุกอย่าง สิบพัน กีบครับเลยซื้อไอ้นี่มาเลโก้จินอุลตร้าแมนเผอิญต่อไปต่อไปเริ่มเอะใจละอุลตร้าแมนเนี่ยมันเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมอันที่ได้มาเนี่ยมันเป็นสีนูดเนี่ยมันไม่เหมือนสีแดงในกล่องเว้ยเอ๊ะงงแถมยังให้อะไรมาเกินด้วยนะอันเนี้ยในคู่มือก็ไม่มีบอกนะครับว่าเอาไปต่อตรงไหนก็เลย <laughs> เอามาต่อแม่งตรงคอนี่แหละแล้วมันพอดีด้วยนะแต่ที่งงหนักกว่าเดิมเลยก็คือทำไมมันแถมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลมาให้สรุปมันจะให้ต่อตัวอะไรวะเนี่ยก็เลยออกมาเป็นนี่อุลตร้าบอล <laughs> ผสมโลงเลย